สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกล้งคนในเกม SCP
ไอ้ตันมันเอาไป
3008 นะครับ
ไอ้ตันมันเอาไป
อ้าว มันบิดเรานะครับ
อ้าว เดี๋ยวเจอโปรบิน เดี๋ยวเจอโปรบิน จะบอกเลย อ้าว เดี๋ยวเจอโปรบินแน่
เดี๋ยวเจอของแท้
เปิดโปรขโมยบ้านเด็กน้อย
นอนแผ่รองเอฟ้องพ่อแม่
อ้าว ขโมยตรงๆ เลยแหละ ขโมยตรงๆ เลยแหละ ไม่สนใจแหละ
โอ้ พี่บ้านรู้แล้ว มันมีทางเข้าอีกดิ ตรงนี้
ไปละ ไปละ เอาดิ เอาสุดอะ เอาสุดอะ เอาแล้ว เอาแล้ว อุ้ย อาหาร อุ้ย อุ้ย อาหาร
อุ้ย ของดี
อุ้ย อุ้ย เก็บ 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 อุ้ย เก็บ เก็บ เก็บ
หิว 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 หิวใช่ไหม หิวใช่ไหม
โยน ไอ้ตันดู โยน
อ๋อ โยนแล้วก็เอา
โยน
อ๋อ โยนแล้วก็เอากลับบ้านมาเหรอ
โยน โยน โยน
โยนแล้วก็เอากลับบ้านมา
โยน เอา มันหัวร้อน หัวร้อน เอา มันหัวร้อน มันหัวร้อน มันหัวร้อน
หัวร้อนยังไงอะ
ดูมันพิมพ์ดิ หัวร้อนเลย
หัวร้อนเลยไอ้น้อง
หัวร้อน ใช้ยายังไงอ่ะ
แค้น แค้น ทำอะไรกูไว้
เออ มันไปบ้านเราก่อ
บ่เห็นอะ
โอเค มันน่าจะย้ายบ้านหนีไปแล้ว นั่น นั่น มันอยู่ตรงนู้น มันอยู่ตรงนู้น
มันกลับมาบ้านเราเหรอ
บ่ บ่ อย่าไปป่วนมัน
อ๋อ คอหามาทำบ้านเราก่อน
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ
มันมาทำบ้านเราก่อนเหรอ
บ้านใคร
เดี๋ยวเจอของแต๊
เราจะตามมันไปครับ ไปครับ เจอแล้วครับ เห็นอยู่นะ วิ่งไปทางนั้นนะ นั่น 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 <laughs> ย่องเบา ย่องเบา ได้เบาเสียงเลย เดี๋ยวบินดูนะครับ เดี๋ยวรอบ้านมันมีก่อน
ตอนนี้มันยังสร้างบ้านไม่เสร็จนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเซฟไว้ เซฟไว้ก่อน เซฟไว้ก่อน ไปแล้ว มันไปแล้ว เราจะบินดูตามมัน มันไม่รู้ มันไม่รู้ นี่เดิน วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว
มันไม่รู้ เพราะว่าเขาอยู่ที่สูง
แอบมองอยู่ แอบมองอยู่
มีบ้านละไอ้คีมันอยู่ที่เดิมไหม หรือมันย้ายไปแล้ว
บ่ฮู้นะ มันยังอยู่ในเซิร์ฟหรือเปล่า
เอ้า ไอ้คีมันสร้างบ้านใหม่
เดี๋ยวไปทำร้าย เดี๋ยวทำร้ายไอ้พวกนี้ก่อน
ไอ้มันแอบ ไอ้มันแอบบ้าน ไอ้บ้าน
อ่ะ ทำไมบอกว่าเธอจะอยู่กับฉันเหรอ
มันบอกเหรอ
มันบอกไอ้ตั้นเหรอ
มันบอกไอ้คีเหรอ
ไอ้คีมันน่าจะบอกปี้อะ
ว่าเธอจะอยู่กับฉันเหรอ
เออ งั้นเราบ่ทำละ ถ้าปี้เห็นแล้ว มันกำลังจะสร้างแบบ
มันว่าอีแก่ อีสัตว์ มึงออกไปดิ
เราจะไปอ่านทำไม นี่ โอ้ โคตรสูง บ่มีเพดานหรือเปล่าเนี่ย ลงไปก่อน ไป เดี๋ยวรอมัน อุ้ย อยากกินข้าวแล้ว
อีแก่ อีสัตว์ มึงออกไปดิ
มันด่าปี้
อ๋อ มันแก่แสดง มันแก่แสดง อ๋อ เขาแก่แสดงว่าป้อมันก็ต๋ายแล้ว
บ้าละ บ้าละ อันนี้มันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว เดี๋ยวรอบ้านมันสำเร็จ ผมจะอยู่ข้างบนนี้ดูนะครับ
อ๋อ มีบ้านตี้ต้อง ตี้ห้ามอ่าน เพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะดราม่า
เออ ถ้าทางตี้บ่มีคนดู
ทำไมตอนนั้นไอ้วัยรุ่นไหวชิวมันยังพูดคำหยาบเลย
โอเค แอบมองมาบนป้าย สอดแนม เดี๋ยวปักไว้
อุ้ย คืนนี้พระจันทร์สีเลือดด้วย เนี่ยมันป่วน
ขึ้นบ้านกันแล้ว
มันหนีเข้าบ้านแล้ว
เอ้า ตกตาย ตายหนึ่งรอบ เฮ้ย เราบ่ทำไอ้คีแล้วเนาะ
เออ พี่ปั้น เมื่อกี้พี่ปั้นแกล้งไอ้คีเหรอ โอ้ พี่ปั้น ไอ้ตันฮู้แล้ว ถ้าตอนกลางคืนเราต้องเอาคันไดขึ้น พี่ปั้น ผลักมันบ่ได้ บินกลับบ้าน หล่นได้นะ หล่นได้ บิน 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 บิน
มันบ่ได้ โอ้ ช่างมันเถอะ โอ้ บินบ่ได้ เผลอเอาออกแล้ว
โอ้ย พ่อเอ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอเช้า เดี๋ยวรอเช้า
ตายรอบที่เท่าไหร่
เดี๋ยวปี้ออกเข้าใหม่นะ เดี๋ยวไอ้ตันเดินมาตวยปี้
โอเค
อู้ โอ้ บ่ออกละ เดี๋ยวเล่นอย่างงี้แหละ ผมถึงโป๊บ่ได้ก็ช่างเถอะ เซฟบ้านมันไว้ละ ไอ้ตัวเล็กมาทำไมเนี่ย
ไอ้ปีเล็กเหรอ โอ้ พี่ปั้นนั่นพูดแล้ว
Excuse me.
ถ้ามันมาบ้านเราอะ เฮาก็เอาคันไดบ้านขึ้นเลยดิ พี่ปั้นกดหล่นบ่ได้เหรอ
เออ มันกดหล่นบ่ได้
หรือว่าต้องรอเช้าก่อน
ไอ้ปุ่มมันบังอะ ไอ้ปุ่มโปบินมันบัง เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ย เปียทำลายบ้านมันให้มันกดออกไปเลย โอเคไหม
เออ มันจะมายุ่งบ้านเฮา
ใช่
เออ แต่ตอนนี้พี่ปั้นกลับบ้านก่อน
โอ้ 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 พี่
กด
มาเอ็กซิส
กดลงแบบนี้เลย
มันเล่นบ่ได้กับตัวว่าปุ่มมันบัง มาเอ็กซิสโว้ย มาเอ็กซิสโว้ย เมื่อไหร่มันจะเช้าเนี่ย ไอ้แมปเนี่ย
เออ เลยตอนนี้เราปีปันต้องหาตี้ AFK เหรอ
แมปเออเออ แล้วมันจะ AFK นี่ บ่กลับบ้านเอาละ ไปบ้านนั่นละ
แต่บ้านเราอยู่ใกล้กว่านะ
จะพาทำร้ายอย่างเดียว เอาจนมันกดออกเกม โอ้ ตัวอะไรเนี่ย
เนี่ย มันเอา
โอเค
มาอุดหมดเลย
ได้ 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 เดี๋ยวปี้ไปเอา เดี๋ยวปี้ไปเอาบ้านมันบัง
มันจะเป็นร่องอะ
ไป มันไปแล้ว มันไปแล้ว
ไปไหนอะ
บ่ฮู้ แต่ปี้บินหาก่อน มันเดินไปแล้วอาจารย์
ไปเลย หัวปอ
เออ หาบ้านไอ้นั่นก่อน อ๋อ เข้าใหม่ อ๋อ เข้าใหม่แล้วเซฟหาย อ้าว เจอแล้ว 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 อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอา มันย้ายบ้านแล้วเหรอ โอ้ มันย้ายบ้าน
นิสัยบ่ดีเลยเหรอ โอ้ย ตังบนน่ะ กูแค้น กูแค้น
บ้าละ
เหลือปอ ขี้หยัง เหลือปอ
บ้านเราอยู่ไหนนะ
เนี่ย ไอ้อังเปามันชอบทำแบบนั้น เนี่ย มันชอบทำมันเนี่ย ไอ้อังเปาอะ เหมือนมันซื้อ เหมือนมันทำแบบนั้น แล้วก็กิน แล้วมันก็กินน้ำลายตัวเก่าเข้าไป อยู่ข้างบนนี่เหรอ
โอ้
เอาคันไดบ้านขึ้นก่อน เออ เอาคันไดบ้านขึ้นมา ตาลิเซฟบ้านยัง
เซฟแล้ว
เออ พี่วันหาบ้านเหรอ
หาบ้านให้พวกนั้นน่ะ
อ๋อ พี่บ้านนี่ ไอคนนี้เหรอ พี่บ้านไอคนนี้เหรอ
นี่คือใครอะ
ไอออ ไออัน
อ้าว เจอแล้ว เจอแล้ว ไอ CCC เจอแล้ว เจอแล้ว
CCC มันทำอะไรอะ หรือว่าไอ้ CCC มันทำอะไรเราไว้อะ
ก็ตี้ว่าไอ้พวกตี้มันมาบุกบ้านเฮาไง
เหรอ
บอกเลยต๋ามสุด ในสองคนนี้ ต๋ามสุด
รื้อบ้านเลย รื้อบ้าน
มันยังบ่มีบ้าน
ฮะ มันบ่มีบ้านเหรอ
เออ ทิ้ง ทิ้ง
พี่ปั้น
เอาหมด
ขนหนึ่งอันมากลับมาบ้านได้ไหม
ไป ไป เอาละ พิมพ์อะไร พิมพ์อะไร เอา ยังไม่พิมพ์
มันพิมพ์ว่าออกไปดิเหรอ พี่บอล ตะกี้มันพิมพ์ว่าออกไปดิแบบนี้เหรอ
ไม่รู้ เอา มันออกเลย ออกเลยหนึ่งคน เอาออกเลย
ออกหมด ออกยกตี้เหรอ
เออ ไอ้อะไรต่อ
ออกเลย
เจอป่วน
ป่วนเฮาก่อนเหรอ
เดี๋ยวไอ้นี่แล้วกัน
มึงเปิดเขาก่อนแล้วพอเขาทำ พี่บ้าน รกแปลว่าอะไรอะ รกแปลว่าอะไร
แปลว่าบ้านรกรุงรัง
มัวละ มัวละ
เอ้า
รกภาษาอังกฤษอะ
อ๋อ บ้าน อ๋อ บ้านรกรุงรัง นี่ใครสร้างบ้านแถวนี้ก็เนี่ย ใครสร้างบ้านแถวนี้หรือเปล่า แดงแดง <laughs> ตั้น เจอลายต่อไปละ แดงแดง ป่วน เอ้า ทำไมวางไม่ได้วะ
โอ้ ตี้มันมาทำบ้านเราพังเหรอ
บ่ อันนี้เลื่อน
อ๋อ อันนี้มันยังบ่ได้ทำอะไรเรา
ใช่ แต่เฮาเลื่อนไง เฮาเลื่อนผ่อ โอ้ย มันปิดบัง ได้
มีทางเข้าสำรอง
เนี่ยดูดิ มันปิดปี้อะ
วันนี้อยู่หื้อถึงกี่วันดิ
โอ้ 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 โอ้ย ของ ของ ของ
The store is now closed. Please exit the building.
ของ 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 ของ